บล็อกทิ้งไปแล้วนะผมเองไปยืนอยู่ผมไม่แอบถ่ายเลยนะเขาเจียทิ้งจริงๆนี่นะครับนะไม่มีอีกแล้วครับมาวันนี้นะเขาบอกรูปแบบตรงนี้ใจเย็นนิดนึงครับนะเรานึกแต่สิ่งดีๆวันนี้เราได้อานิสงส์นะครับบารมีขององค์สมเด็จพระเจ้าตากสิน กับทางด้านบอสใหญ่นะนี่ครับคุณวิวัฒน์อรุณ นะครับนะสุขภาพไม่ค่อยดีก็ใจเย็นๆครับแล้วแบ่งปันกันนะครับพี่น้องกันทั้งนั้นคนละนิดคนละหน่อยตอนนี้บอสใหญ่ยิ้มอย่างเดียวครับได้ทุกคนก็บอกได้ทุกคน นี่ครับใจเย็นๆครับใจเย็นขอบคุณพี่สอหอ สงสารนะทางด้านผู้สูงอายุนะครับผู้สูงอายุเด็กๆเข้าแถวเลยลูกเออนี่แหละครับเก็บไว้ดีครับ ถือว่าเป็นบารมี วันนี้ นะครับสถานที่แห่งนี้นะครับกะฉ่อน ดอทคอม นะครับแถวเดียวเลย นะครับบารมีองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช แพ็คอย่างดีครับ ความสวยงามความสง่างามของพระองค์ท่าน หาไม่ได้อีกแล้วต้องกราบขอบพระคุณอ่ะนี่นะก็ต้องขอบคุณเกี่ยวไปหาครับ นี่ครับนะเราลูกฝั่งธนครับคนเมืองพระเจ้าตาก นะครับเราศรัทธาครับ นะศาลแห่งนี้ เวลาพี่น้องผ่านไปผ่านมาครับแวะได้ครับไม่ต้องรีบครับ อานิสงส์บารมีขององค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชชาววัดอรุณครับให้พี่น้องทุกท่านจงเจริญเจริญ ได้กิจการใดๆขอให้ทำอยู่จงประสบความสำเร็จบารมีขององค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชชาววัดอรุณ ชัย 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 รวยรวยรวย
ลุงดำลง พี่เล็กพี่เล็กคนนี้เขายังไม่ได้ ได้ยัง พอแล้วพอแล้วครับ พอแล้วนะครับ พอพอพอครับ อ่าพอ รอคนอื่นเขาก่อน หมดแล้วครับ หมดหมดหมดเดี๋ยวผมรอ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 เดี๋ยวผมเดี๋ยวผม ขอเดี๋ยวผม เดี๋ยวผม เดินไปดิ ช้า ใจพี่พี่เหนื่อยแล้ว ใจพี่พี่เหนื่อยแล้ว
ทีมงาน อ้าวมีใครไหม